ณิธาน ที่จะให้ประชาชนมีกองทุนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติด ปัญหายาเสพติดนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในหมู่ของเยาวชนเพราะว่าเยาวชนอยู่ในวัยที่ลองผิดลองถูก ผู้ปกครองควรจะดูแลลูกหลานนะครับ อย่างนายเอกนามสมมติอายุเพียงสิบหกปีเป็นน้องของนายชัยมงคลเนี่ยนะครับ อายุน้อยมากและเข้าไปสู่กระบวนการท่านผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าเยาวชนระดับขนาดนี้ติดยาเนี่ย มันจะเหลืออะไรสำหรับบ้านเมืองในอนาคต นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการปราบปรามที่รุนแรงก็อย่าว่ากันนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้ผ่านทางรายการผู้ว่ามาแล้ว และขณะนี้นะครับศูนย์เพื่อเอาชนะยาเสพติดจังหวัดน่านก็ได้นำเงินกองทุนแม่เนี่ยนะไปขยายผลเพื่อให้ชุมชนทุกชุมชนได้มีเงินกองทุนในการแก้ไขปัญหา นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของยาเสพติดที่ตำรวจจับกุมได้ แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับอย่าละเลยหรือเพิกเฉยเมื่อเห็นการค้าการเสพการผลิต บอกกล่าวเจ้าหน้าที่กันมานะครับ อย่าปล่อยให้บ้านเมืองของเรานะครับมียาเสพ ติดแม้แต่เม็ดเดียวครับ เม็ดหนึ่งมันขยายผลไปได้เรื่อยๆโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ ที่อยู่ที่สูงก็ดีอยู่ในพื้นที่หลายๆอำเภอ นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในอำเภอต่างๆหมู่บ้านต่างๆผมไม่อยากเปิดเผยชื่อหมู่บ้านนะครับ ก็ฝากไว้ว่าอย่าให้มีเรื่องของยาเสพติดนะครับ เกิดขึ้น แล้วเรามีมาตรการนะครับที่จะดำเนินการกับผู้ค้า ผู้ผลิต และผู้เสพที่เป็นลูกหลานของท่าน อันนี้เราเสียใจถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ฝากเตือนกันไว้เพราะยาเสพติดไม่ใช่เป็นภัยเฉพาะท่านนะครับ เป็นภัยส่วนรวม นะครับ แล้วก็มักเกิดปัญหาอาชญากรรม บ่อยๆไม่มีเงินไปซื้อยาก็ไปปล้นฆ่า ไม่มีเงินไปเสพ ซื้อยามาเสพ ก็ไปทำร้ายพ่อแม่ ที่กำลังทำมาหากินอยู่ในไร่ในนา ตัวเองมีหน้าที่เรียนก็ไม่เรียนก็ ไปร่วมกับเพื่อน นะครับตั้งกลุ่มเป็นรถแว้นรถมี มั่วสุมกันหลายที่นะครับ แล้วก็ที่บริเวณ หน้าค่ายสุริยพงษ์นั่นก็มีที่มั่วสุมแห่งหนึ่งแหละครับ นั่นก็มีวัยรุ่นไปมั่วสุมกันเพราะฉะนั้น ฝากเตือนไปยังลูกหลานของเรานะครับอย่าหลงผิดอย่างนั้นนะครับ เรามีหน้าที่เรียนมีหน้าที่ศึกษาช่วยพ่อแม่ เมื่อจบแล้วก็กลับไปทำงานนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ในไร่ในนา นะครับมีปัญญาเรียนต่อก็เรียนให้สูงไว้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นภัยต่อสังคมหลายคนจบชีวิตลง อย่างไม่น่าเชื่อในวัยที่ไม่ควรจะจบชีวิตนะครับก็ ฝากเตือนกันในเรื่องของยาเสพติด อีกเรื่องหนึ่งคล้ายๆเรื่องยาเสพติดเหมือนกันคือเรื่องของโทรศัพท์มือถือนี่เดี๋ยวนี้ก็เสพกันเยอะ ทุกคนเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า วัยรุ่นไทยเนี่ยมีและใช้โทรศัพท์มือถือเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย แล้วก็ทำสถิติพูดคุยผ่านโทรศัพท์มือถือนานถึง หนึ่งจุดเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน นะครับ นี่เขาเป็นผลของการสำรวจนะครับ เขาพบว่าโทรศัพท์มือถือนี่กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ซะแล้ว ถ้าบอกว่ามีปัจจัยสี่เดี๋ยวนี้มีปัจจัยที่ห้าคือโทรศัพท์มือถือทุกคนแทบจะมีหมด นะครับโดยเฉพาะชาวนาชาวไร่เดี๋ยวนี้ก็มีมือถือกันทุกคนนะครับทำไร่ทำนาไปโทรศัพท์ไป จนเขาเรียก ว่าชาวนาห้าฮัลโหล ฮัลโหลแรกคือฮัลโหลไปไถนา ฮัลโหลสองคือฮัลโหลไปดำนาฮัลโหลสามคือฮัลโหลไปหาคนมาหว่าน ฮัลโหลสี่ฮัลโหลหาคนมาใส่ปุ๋ยให้หน่อย และฮัลโหลที่ห้าโทรศัพท์มือถือไปหาคนมาเกี่ยวข้าวครับ ก็เรียกว่าชาวนาห้าฮัลโหล แต่โทรศัพท์มือถือมันมีทั้งประโยชน์และโทษครับโทษของมันก็คือเรื่องของการที่เราใช้บ่อยๆแนบกับหูฟังบ่อยๆนี่จะเกิดอาการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไปที่บริเวณศีรษะ สมองนะครับก่อให้เกิดปัญหาปวดศีรษะเกิดมะเร็งสมองได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับในการใช้ใช้โทรศัพท์มือถือ โดยเฉพาะในเด็กๆเล็กๆท่านผู้ฟังหลายท่านบอก ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกนะครับ เด็กๆหรือลูกหลานของเราเนี่ย กะโหลกศีรษะเนี่ยยังเบาบางมากบางมากเพราะนั้นไอ้คลื่นโทรศัพท์มันเข้าไปทำลายมากกว่าผู้ใหญ่ถึงสิบเท่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยแหละครับจะเข้าไปทำลายอีกส่วนหนึ่งผู้ชายที่มักโทรศัพท์พกโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงนี่นะครับ ก็ เขาบอกว่ามีผลต่อการเคลื่อนไหวของอสุจิอาจเป็นหมันได้อันนี้ยังไม่ ยังไม่ยืนยันนะครับแต่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีกระแสคลื่นไฟฟ้าอยู่นะครับวันนี้ก็ระมัดระวังควรใช้อย่างฉลาดนะครับใช้ให้พอดี นะครับ ก็อย่าใช้นานเกินควร แล้วก็ เวลาใช้ก็อย่าแนบติดเกินไปให้ห่างสัก สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ ก็มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือแหมใช้กันมากมายเหลือเกินนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากครับเรื่องของงานมหกรรมเครื่องเงินน่านครั้งที่หนึ่งครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่สามถึงวันที่สี่กันยายน เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่บริเวณลานข่วงเมืองน่านนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์เครื่องเงินน่านนะครับ เนื่องจากจังหวัดน่านของเรานั้นเนี่ยเป็นเมืองหรือเป็นจังหวัดที่มีการส่งเสริม การอนุรักษ์เครื่องเงินโบราณและนำรายได้มาสู่จังหวัดน่านเป็นจำนวนมาก ระยะหลังๆเนี่ยนะครับ เครื่องเงินน่านราคาตกต่ำ นะครับก็เป็นไปตามความผันผวน นะครับของ ราคาพวกเครื่องประดับเครื่องเงินต่างๆ บางทีก็ เครื่องเงินก็เป็นไปตามราคาทองทองขึ้นเงินขึ้นทองตกเงินตก ประวัติความเป็นมาของการทำเครื่องเงินน่านเนี่ย ถือว่าเป็นจังหวัด ที่มีความชำนาญและทำเครื่องเงินได้สวยงาม เพราะว่า จังหวัดน่านนั้นเป็นนครรัฐเดิมมาก่อนเรียกว่านครน่าน แล้วก็ช่างในราชสำนักน่าน นะครับเป็นช่างเงินช่างทองช่างเหล็กช่างทองแดง เหล่านี้ก็มารวมกันไว้สมัยที่เป็นนครรัฐหรือเป็นนครน่าน พอหมดจาก การเปลี่ยนแปลงการปกครอง หมดจากระบบ ที่ใช้ผู้ปกครองนครน่านแล้ว ทำให้ผู้ที่เป็นช่างเหล่านี้ก็กระจัดกระจายกันอยู่ ทำมาหากินกันไป ถ่ายทอดการ ไปตามบรรพบุรุษลูกหลานนะครับ ปัจจุบันนี้ช่างเงินก็จัดไว้ ที่บ้านประตูป่องอำเภอเมืองน่านเทศบาลเราเนี่ยนะครับสืบเชื้อสายเป็นช่างเงินในปัจจุบัน แล้วก็มีการนำเอาเครื่องเงินนี้ออกส่งออกนะครับตอนหลังนี่นะครับจังหวัดน่านของเรา นะครับ ก็ส่งออกไปยังต่างประเทศก็มี ที่ใหญ่ๆนะครับคือร้านชมพูภูคาสสิดารา จางตระกูลบ้านธนันชัย ฝ้ายเงินอย่างนี้นะครับน่านซิลเวอร์แวร์น่านหัตถศิลป์ สมาคมพัฒนาไทยพายัพ สุพิศราอย่างนี้ก็ทำเครื่องเงินนะครับทำผ้าฝ้ายผ้าทอกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งรับซื้อเป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินรายใหญ่ๆนะครับส่วนในงานวันที่ยี่วันที่สามถึงวันที่สี่กันยายนเขาจะมีการแสดงผสมผสานวัฒนธรรมล้านนากับชนเผ่าเมียน มีการแสดงแฟชั่นโชว์ ยี่สิบห้า คอลเลกชันด้วยกัน ถ้าใครอยากชมเครื่องเงินที่สวยๆนะครับ เขาจะมาโชว์กันไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็น เลสเป็นสร้อยคอหรือเป็นตุ้มหู แล้วก็ผสมกับผ้าทอเมืองน่านหมายเข้ากันดีครับสวยงามทีเดียวแล้วก็จะเชิญคุณกวินตราโพธิจักร มิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สปีห้าสิบเอ็ดนะครับ ขณะนี้เป็นดารานักแสดงช่องสีมาร่วมแสดงแฟชั่นโชว์ในชุด finale นะครับมีการแสดงคอนเสิร์ตของสาวสามสาวบลูเบอรี่นะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดน่านก็เชิญชวนนะครับเรื่องของเครื่องเงินน่านนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับเรื่องของเครื่องเงินน่านไปดูไปชมไปเลือกซื้อกันได้ไปส่งเสริมกันนะครับ ผมไปที่เดียนเบียนฟู เมื่อสักเดือนที่แล้วก็ไปพูดจากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเดียนเบียนฟู ท่านเป็นชาวมง ท่านก็บอกว่าถ้าเรามีการค้าแลกเปลี่ยนระหว่างกันน่านกับเดียนเบียนฟูโดยเฉพาะเรื่องเครื่องเงินเนี่ย นะครับ ชาวเวียดนามเนี่ยเขาต้องการ นะครับถ้าเราสามารถแสดงสินค้าได้ ส่วนหนึ่ง แต่ที่แปลกประหลาดไปกว่านั้นครับที่เดียนเบียนฟูนี่นะครับ ไปตามถนนหนทางที่เมืองเดียนเบียนฟูในช่วงที่ผมไปทำ ไปเยี่ยมเยือนที่นั่น รถเข็นเนี่ย เต็มไปด้วยลำไยจากเมืองไทยทั้งสิ้นนะครับก็มองเห็นตลาดว่าต่อไปนี้ถ้าเราส่งเสริมการปลูกลำไย ให้มากๆในจังหวัดน่านเราสามารถจะเปิดตลาดที่ผมเรียกว่าวงกลมเศรษฐกิจ มิตรเดียนเบียนฟูของเวียดนามได้ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ขยายผลนะครับ จากการที่เราทำการค้า ลงทุนภายในกันเองเราต้องเปิดบ้านเปิดหน้าร้านเปิดหน้าทางร้าน นะครับตรงประตูห้วยโขนให้กว้างขึ้นแล้วออกไปสู่โลกภายนอก เราจะเห็นเม็ดเงินมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในเมืองน่านในอนาคต นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะบอกกล่าวกันพนักงานมหกรรมเครื่องเงินก็เป็นการสนับสนุนให้มีการพัฒนารูปแบบเครื่องเงิน นะครับพัฒนามูลค่าการออกแบบการดีไซน์เครื่องเงิน การนำเครื่องเงินมาใช้เป็นเครื่องประดับร่วมกับผ้าพื้นเมืองของเราโดยเฉพาะผ้าลายน้ำไหล สวยงามมากถ้าเราเอามา จัดให้เป็นการแสดงแฟชั่น เพื่อขยายผลต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ จังหวัดน่านของเรามี รายได้ที่เพิ่มขึ้น โดยการใช้ศิลปะ หัตถกรรมศิลปะวัฒนธรรมที่เรามีความรู้ความสามารถอยู่นะครับ แข่งขันกับเขา นำไปจำหน่ายจ่ายแจก แล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ ก็เป็นนโยบายของจังหวัดที่จะขยายออกไปนะครับ กลับมาสู่จังหวัดน่านกันนั่นกันบ้างนะครับผมมีเรื่องของเด็กกตัญญูมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของเด็กชายนพดลกัญญะอายุเพียงสิบสองปีครับอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบแปดหมู่ที่ห้า ตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวจังหวัดน่าน น้องนพดลนี่กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่หกโรงเรียนบ้านนาวง เป็นบุตรของนางปุตกัญญะนายอินแปลงกัญญะขณะนี้นางปุตซึ่งเป็นแม่นั้นป่วยเป็นโรคไตและความดันโลหิตสูง รับการรักษาโดยสิทธิ บัตรประกันสุขภาพ โดยการฟอกไตด้วยตัวเองวันละสี่ครั้ง โดยมีลูกชายคือน้องนพดลช่วยล้างแผลให้ พร้อมทั้งรักษาโดยการฉีดยาสัปดาห์ละสองครั้งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจดีย์ชัย แม่ไม่สามารถประกอบอาชีพและทำงานหนักได้ นะครับ บิดาทำงานรับจ้างทั่วไปตามฤดูกาลรายได้ไม่แน่นอนยากจน ทุกเช้าน้องนพดลครับอายุเพียงสิบสองปี ต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆ ไปจ่ายตลาดทำอาหารให้แม่ เลิกเรียนแล้วต้องหางานทำ เล็กบ้างน้อยบ้างอายุเพียงสิบสองปีครับ หางานมาจุนเจือครอบครัวเพราะฐานะทางบ้านยากจน แต่ความประพฤติของน้องนพดลนี่ดีมาก นะครับได้รับเกียรติบัตรลูกกตัญญูจากองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์ชัย อำเภอปัวจังหวัดน่าน นพดลกัญญะเป็นแบบอย่างของลูกหลานเยาวชนน่านนะครับที่ ดูแลกตัญญู แม่ซึ่งกำลังเจ็บป่วยพ่อจะต้องออกไปทำงานรับจ้างแต่นพดลไม่เคยที่จะท้อถอย นะครับ ถ้าท่านผู้ใดประสงค์จะบริจาคเป็นเงินกองทุนให้น้องนพดลสามารถที่จะบริจาคโอนเข้าบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชีนายอินแปลงกัญญะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส สาขาปัว นะครับหรือติดต่อ ที่สำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดน่านก็ได้นะครับ ส่วนธนาคารธกสสาขาปัวที่จะบริจาคเงินผ่านได้ก็คือหมายเลขบัญชี สอง ห้า หก สอง หก สาม สี่ สอง แปด แปด นะครับ ผมก็ได้ร่วมบริจาคไปแล้ว สองพัน บาทนะครับเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ทางเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ก็ได้มอบจักรยานให้อีกหนึ่งคันก็มีท่านผู้ฟังหลายท่านที่ทราบข่าวนี้นะครับไปบริจาคกันนะครับมีพี่น้อง ประชาชนทั่วประเทศนะครับเข้าไป แสดงความเห็นอกเห็นใจแสดงความชื่นชมยินดีกับนพดลกัญญะอายุ สิบสอง ปีชาวเจดีย์ชัยอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์ชัยนะครับที่นำเรื่องนี้มาบอกกล่าวกันและก็ทำให้สังคมเราได้รับทราบในเรื่องของเด็กกตัญญูผู้นี้ครับขอให้น้องนพดลกัญญะอย่าท้ออย่าถอยครับเป็นพลเมืองดีในอนาคต ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ชื่นชมกับนพดลกัญญะอายุ สิบสอง ปีที่เจดีย์ชัยนะครับท่านผู้ฟังครับ รายการผู้ว่ามาแล้วก็ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับท่านผู้ฟังฟังรายการนี้ ได้นะครับทุกเช้าๆวันอังคาร หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกานะครับโดยผมเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านมาพบกับท่านทุกเช้าวันอังคารอย่างนี้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับสวัสดีครับ
ณสุดปลายฟ้า ดินแดนล้านนาตะวันออก มีคนเขาบอกว่า